เออ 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 มาส่งกันกินนม เออ พู้น แฮะ แฮะ โอ้ย เออ พากันมาส่งกันกินนมเรียงไล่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 กันมา เฮ้ย พู้น พู้น นั่น อีนางสายป่าน กระดกขี้กระดกเยี่ยว ขี้ มาส่งเพื่อนกินนมกัน เฮ้ย นั่น เออ มาส่งเพื่อนกินนม ไอ้ตัวนี้ก็หิวนม ได้กินไหมน่ะ เขาให้กินไหมน่ะ นมน่ะ เออ หิวนมเว้ย วนกินนมแม่นั่นน่ะนะ เออ เฮ้ย เนาะ ดู ดู นี่ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ มากับเขา มากับเขา นู่นน่ะ วนกินนมอยู่นู่น แม่ไม่ให้กินนมอีก เฮ้ย อ้าว กินนมได้ไหมน่ะนะ เออ แม่ไม่ให้กินนมอีกมึง มึงไม่ได้กินนมแท้ๆ จะได้กินไหมนม โอ้ย มาส่งกันกินนมเว้ย เนาะ